อย่าลืมกดไลค์กดติดตามที่ช่องของเราด้วยนะคะ ตั้งแต่ฟานปิงเป็นประธานนักเรียนโม่หว่อยุ่งมากมันถูกประกาศ 2-3 วันก่อนถ้าไม่มีนักเรียนโม่หว่อถึง10คนในรายชื่อ100คนแรกนักเรียนแรงระดับหนึ่งทั้งหมดจะถูกส่งไปทำเหมืองเฉินหยุนซินนำทีมไปมหาลัยเมืองใต้เพื่อชิงแชมป์จางเจ้านำทีมไปมหาลัยปักกิ่งเพื่อชิงแชมป์ และหวงเฉียวนำทีมไปมหาลัยตงหลินมีนักเรียนโม่หว่อทุกที่ในประเทศตอนนี้ทำไมคุณไม่ไปมหาลัยเมืองหลวงเพื่อชิงแชมป์ล่ะอาจารย์ส่งอย่าล้อฉันเล่นสินั่นคือมหาลัยเมืองหลวงนะ ฟานปิงพูดว่าแรงระดับ3ไม่เพียงพอที่จะสู้กับมหาลัยเมืองหลวงเขาจะสร้างทีมแรงระดับ4เพื่อที่จะสู้กับมหาลัยเมืองหลวงแต่บางทีเราจะพบพวกเขาสิ้นปีนี้ที่แข่งขันแลกเปลี่ยนระหว่างมหาลัย ตอนนี้มีนักเรียนแรงระดับ3เท่าไรแล้ว ฉันสังเกตว่ามีนักเรียนแรงระดับ3บ่มเพาะในห้องพลังงานมากกว่าเมื่อก่อน ตอนนี้มีนักเรียนแรงระดับ3 78คนนักเรียนแรงระดับ 2,200 คนมากกว่าเดิมและนักเรียนแรงระดับ4 2คนมากกว่าเดิมตอนนี้มี11คน มากอย่างนั้นเลยเหรอใช่ความยากของการรับเครดิตลดลงและมีระบบกู้ยืมบวกกับฟานปิงเหยียดหยามแรงระดับ1ตอนนี้ ทุกคนถูกกระตุ้นอย่างเต็มที่ให้ก้าวไปสู่แรงระดับ2เหยียดหยามเหรออาจารย์โปรดแจ้งเขาเมื่อเขาออกจากการบ่มเพาะตกลง เจ้าหนูเขาคงจะไม่เสริมสร้างหัวใจของเขาทั้งหมดในครั้งเดียวใช่ไหม มีผู้มีพรสวรรค์นับไม่ถ้วนผู้ซึ่งไม่อยู่ในแรงระดับ4ขั้นกลางเป็นเวลานาน การแข่งขันแรงระดับหนึ่งแห่งชาติจัดขึ้นโดยโม่หว่อตอนนี้เป็นเหตุการณ์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ นักสู้ทั้งหมดที่เข้าสู่100อันดับแรกจะได้รับยาพลังปราณแรงระดับ2และยาเสริมกระดูกแรงระดับ2ทั้งสองอย่างมีราคาตลาดมากกว่า 1.5 ล้าน สำหรับ10อันดับแรกจะได้รับยาปกป้องอวัยวะภายในเพิ่ม สำหรับ3อันดับแรกจะได้รับอาวุธระดับดีเป็นรางวัลและผู้ได้อันดับหนึ่งจะได้บ่มเพาะในห้องพลังงานของโม่หว่อ เนื่องจากโม่หว่อตั้งใจใช้จ่ายเงินมากมายในครั้งนี้งั้นพวกเราต้องยึดทุกโอกาสเพื่อแข็งแกร่งขึ้น มีเพียงอย่างเดียวที่คุณต้องทำคือการสู้อย่างเต็มที่ด้วยทุกสิ่งที่มี มหาลัยหนานเจียงจะชนะ ประธานโม่หว่อพยายามจะเป็นผู้นำของมหาลัยศิลปะการต่อสู้เหรอ มันไม่ใช่โม่หว่อเลยฉันคิดว่ามันคือฟานปิง สิ้นปีนี้มีการแข่งขันแลกเปลี่ยนและมหาลัยเมืองหลวงจะสู้อย่างเต็มที่ ตอนนี้โม่หว่อสร้างโมเมนตัมไปสู่จุดสุดยอดถ้าฟานปิงไม่สามารถชนะลี่ฮานซ่ง งั้นทั้งหมดนี่ก็ไม่มีอะไรเลย ยิ่งพวกเขายืนอยู่สูงเท่าไรก็ยิ่งเจ็บเมื่อพวกเขาล้มเหลว แล้วมหาลัยหนานเจียงของเราล่ะ เราจะรู้เมื่อถ้ำใต้ดินของหนานเจียงเปิดถ้ามันเปิดหลังจากการชิงแชมป์งั้นเราจะเข้าร่วม ถ้ามันเปิดก่อนชิงแชมป์งั้นมหาลัยหนานเจียงก็จะไม่เข้าร่วม น่าเสียดายที่คุณเป็นแค่นักสู้แรงระดับ4ในมหาลัยหนานเจียงไม่เช่นนั้น ปีนี้บางทีแต่ละโรงเรียนอาจเข้าร่วมอย่างอิสระ เหรอแล้วใครจะแข่งกับ2โรงเรียนชั้นยอดล่ะมหาลัยเมืองหลวงและโม่หว่อมีแค่นักสู้แรงระดับ4ตอนนี้ในความเห็นของฉันถ้าพวกเขาแข็งแกร่งพอ แค่คนเดียวก็เพียงพอฉันอยากจะลองดูและเห็นว่าทรัพยากรมากแค่ไหนที่มหาลัยหนานเจียงจะได้รับเพิ่มขึ้นในปีหน้า หลังจากชนะ2มหาลัยชั้นยอดโม่หว่อเป็นแบบนี้เมื่อปีที่แล้วดังนั้นมหาลัยหนานเจียงอาจไม่สามารถทำสิ่งเดียวกัน พ่อให้ฉันพักสัก 2-3 วันเถอะฉันอยากไปเมืองแมจิกเพื่อดูการแข่งขัน ไม่การแข่งขันยาวนานเราจะดูเมื่อถึงเวลาชิง100อันดับแรก เรายังคงต้องแข่งขัน100อันดับแรก พี่ชายไม่สามารถเข้าร่วมครั้งนี้และฉันยังไม่ก้าวเข้าสู่แรงระดับ1อันดับแรกคงจะถูกเอาไปโดยคนอื่น ช่างน่าเสียดายจริงๆหยวนหยวนบวมมากระยะนี้ถ้าเธอเป็นแรงระดับหนึ่งแล้วลูกจะได้ที่หนึ่งเหรอ มีนักสู้แรงระดับหนึ่งนับไม่ถ้วนในประเทศและหลายคนเป็นลูกหลานปรมาจารย์เธอมั่นใจขนาดนั้นได้ยังไง รางวัลอันดับหนึ่งเกือบ10 ล้านไม่ต้องสงสัยที่ฟานปิงพูดว่าการเพิ่มความสามารถของคนคนหนึ่ง เป็นเพียงหนทางเดียวที่จะทำเงิน น่าเสียดายเงิน10 ล้านนี้ควรเป็นของฉัน ดีแล้วล่ะที่ลูกไม่สร้างปัญหาให้ครอบครัวเนื่องจากเราไม่หวังว่าลูกจะหาเงินได้ พ่อคุณไม่ควรพูดอย่างนั้นนักสู้ต้องต่อสู้สิ หยุดอย่าใช้คำพูดเหล่านั้นเพื่อปิดกั้นฉันช่วงเวลานี้เรียนให้หนักและฉันจะขอให้เธอเมื่อถึงเวลาแข่งขัน100อันดับแรกพี่ของเธอซื้อบ้านไว้ที่นั่น คุณสามารถไปที่นั่นและดูบ้านใหม่จริงเหรอและก่อนหน้านั้นยุบสโมสรของเธอที่มีสมาชิก 10,000 คนและคืนค่าสมาชิกที่เธอเก็บมาทั้งหมด พ่อเรามีสมาชิกแค่ 5,000 หรือ 6,000 คนไม่ใช่ 10,000 คนค่าสมาชิกก็แค่10 หยวนต่อปี และฉันต้องเช่าสถานที่เพื่อสอนท่าทางฟรีกับทุกคนฉันได้รับเพียง 9,000 หยวนปีก่อน มันน้อยเกินไปเหรอสำหรับนักเรียนมัธยมที่หาได้ 9,000 หยวน ลูกสาวคนนี้ควบคุมไม่ได้ให้ฟานปิงดูแลเธอดีกว่า คุณบรรลุแรงระดับ4ขั้นสูงเป็นเวลา6 วันและ6 คืนเต็มถ้าไม่ใช่เพราะพลังจิตได้รับการฟื้นฟูอย่างต่อเนื่องทำให้ฉันตื่นอยู่ ฉันเกรงว่าฉันจะทรุดลงนานแล้ว ไม่เลวการเปลี่ยนแปลงหัวใจเสริมแกร่งทางกายภาพของฉันและมีเครื่องหมายบวกข้างหลังพลังปราณซึ่งหมายความว่าสามารถเพิ่มพลังปราณได้อีกครั้ง ถึงเวลาออกไปแล้ว โปรดติดตามตอนต่อไปที่ช่องของเราด้วยนะคะ